สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหามาตามคำ เรียกร้องของสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ อยากจะให้พ่อใหญ่มหาเอาพระ สมเด็จวัดระฆังที่เป็นองค์แตกลายงาเนี่ย มาขยาย แล้วก็เปรียบเทียบให้ดูว่าองค์แตกลายงาขององค์หลวงศิษย์กับองค์ของหลวงวิจารณ์เนี่ย ลักษณะคล้ายคลึงกันยังไงนะครับ องค์ของหลวงศิษย์ก็มีการแตกลายงานะเพื่อนๆอย่างเราเห็น ด้านซ้ายเราคือองค์นี้อันนี้องค์ของหลวงศิษย์นะเพื่อนๆนี่ องค์ของหลวงศิษย์ เพื่อนๆจะเห็นว่า ความงามของท่านนะครับ ลักษณะการแตก ความฉ่ำ เห็นไหมครับ ไหล่ก็เป็นไหล่ตกทั้งสองข้างนะเพื่อนๆนี่ ดูด้านใน ซอกแขนนะครับ ม้วน หดเข้าไปด้านในนะเนี่ย แล้วก็ ด้านในซอกแขนด้านนี้ก็ม้วนหดเข้าไปด้านใน เห็นไหมครับ ไหล่นี้ก็จะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ เราเห็นเหมือนกับเป็นคราบ คล้ายๆกับ น้ำมันตังอิ้วนะเพื่อนๆนี่ความฉ่ำนะ เนี่ยดูพระพักเนี่ย เป็นวงรีเลยนะเพื่อนๆเหมือนไข่อ่ะเหมือนรูปไข่นะครับ เราดูโคนเกศก็ อวบปลายแหลมนะอันนี้คือ องค์ของหลวงศิษย์นะครับ ที่เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งอยากให้พระมหานำเอา องค์แตกลายงาองค์นี้นะ มาให้เพื่อนๆได้ดู เนี่ยเพื่อนๆก็เห็นใช่ไหมครับความฉ่ำ เนี่ย คือพระทั้งสององค์นี้ผ่านการล้างมานะเพื่อนๆด้วยความเคารพนะ ผ่านการล้างมาเมื่อพระท่าน เข้าที่เนี่ย ท่านก็จะฉ่ำ ออกมาอย่างนี้พระแท้นะครับ ไม่มีวันที่จะแข็งกระด้าง นะ เนี่ยฉ่ำนวลเลยเห็นไหมเพื่อนๆ เราจะเห็นคราบไขเหมือนกันนะเนี่ย องค์ของหลวงศิษย์องค์หลวงวิจารณ์นี่เมื่อผ่านการล้างมาเนี่ยคราบไขจะเหมือนกันหมด เห็นไหมเพื่อนๆอย่างเงี้ย อันนี้องค์หลวงศิษย์นะเพื่อนๆดูคราบไขตรงนี้นะเห็นไหมครับ เหมือนกันเลย นะของแท้ยังไงก็เป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย ดูพระพักตร์ เป็นวงรีเลยนะเพื่อนๆเนี่ยดูความฉ่ำ แล้วดูโคนเกตเป็นไงครับโคนเกตอวบไหมครับอวบนะ อวบปลายแหลมจดที่ซุ้มระฆัง เห็นไหมครับ เนี่ยปลายแหลมจดที่ซุ้มระฆัง เหมือนกันนะครับเนี่ย โคนเกตอวบปลายแหลมจดที่ซุ้มระฆัง องค์นี้องค์ของหลวงศิษย์แล้วเพื่อนๆดู ดูร่องรอยการปรินะ เนี่ยการปริการแตกเห็นไหมครับ การปริการแตกของท่านเนี่ย งดงามจริงๆนะเพื่อนๆองค์นี้ หาที่เปรียบไม่ได้นะครับ ราคานี่ประเมินไม่ได้แล้วครับ อเนกอนันต์นะเนี่ยเพื่อนๆดูลักษณะการแตกของท่านนะครับ ลักษณะการแตกนี่จะมีน้ำมันตังอิ้วน้ำว่าน มวลสารที่ต่างๆที่ซึมออกมาจากด้านในเห็นไหมเพื่อนๆนี่ เช่นเดียวกันกับองค์นี้นะองค์ของหลวงวิจารณ์เนี่ยเห็นไหมครับ การแตก มีน้ำว่านน้ำลัก น้ำมันตังอิ้วน้ำอ้อยเคี่ยวก็แล้วแต่ว่าส่วนผสมนั้นซึมออกมาเนี่ยเพื่อนๆ ตามร่องเห็นไหมครับ นี่เปรียบเทียบให้ดูนะเพื่อนๆ เรียกว่าเป็นองค์ครูเลยทีเดียวนะครับ เราเห็นพระพักกันแล้วเห็นพระอุระนะทีนี้เพื่อนๆมาดู เนี่ย การแตกของท่านเห็นไหมครับ แตกเป็นตาข่ายใยแมงมุมเลยนะเพื่อนๆเนี่ย ตาข่ายใยแมงมุมนะครับแตกออกมาเลย เหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยแตกออกมาเลย แล้วก็มาดูมือวางไว้ที่หน้าตักเห็นไหมครับ ลักษณะมือขวาทาบมือซ้ายเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่มือขวาทาบมือซ้าย นะครับ ชายจีวรนี่จดนะจดที่ข้อศอกเห็นไหมครับ องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ มือขวาทาบมือซ้าย เพื่อนๆดูเห็นไหมครับเห็นชัดเลยทั้งสององค์เนี่ย นี่คือเม็ดแดงเห็นไหมครับเม็ดแดง เศษอิฐพระซุ้มกอกำแพงนะครับนี่คือเม็ดพระธาตุนะ นี่ก็เม็ดพระธาตุเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่องค์หลวงศิษย์มาดู กันใกล้ๆนะครับองค์หลวงศิษย์องค์หลวงวิจิตรนะเนี่ยเห็นไหมครับดูซุ้มระฆัง ดูการแตกของเขาคล้ายคลึงกันไหมเพื่อนๆนี่คือการแตกลายสังคโลกนะลักษณะอย่างเงี้ย องค์แตกลายสังคโลกเนี่ยเขาจะ มันวาวนะเหมือนชามกระเบื้องเผานะก็เป็นสิ่งที่แปลกมหัศจรรย์นะเพื่อนๆนี่ เหมือนชามกระเบื้องเผานะครับเอาง่ายๆ แบบนั้นเลย เนี่ยเหมือนชามกระเบื้องเผานะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ เนี่ยอันนี้คือองค์หลวงศิษย์นะที่เพื่อนๆเห็นนี่ครับนี่ เป็นตะข่ายปริออกมา ชัดเจนเนี่ย เป็นตะข่ายใยแมงมุมเลยนะครับ หาดูยากนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย หาดูยาก ถ้าเราไม่มีโอกาสไม่มีจังหวะจริงๆหาดูไม่เจอเลยครับเพื่อนๆดูมุมนี้นะ ดูเส้นบังคับพิมพ์เนี่ยครับ เส้นบังคับพิมพ์ เนี่ย ชัดเจนบางท่านก็เรียกว่าพิมพ์ เส้นบังคับพิมพ์เส้นขอบกระจกเส้นวาสนาก็แล้วแต่ว่า จะเรียกนะครับอันนี้คือองค์ของหลวงสิทธิ์ มาดูองค์ของหลวงวิจารณ์นะเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย คล้ายคลึงกันเห็นไหมเพื่อนๆนี่ ขึ้นไปเลยนะ แล้วดูการแตกสิครับแต่ละมุมไม่ว่าจะเป็นมุมไหนก็เหมือนกัน องค์นี้คือองค์หลวงสิทธิ์นะเพื่อนๆนี่ องค์นี้คือองค์ของหลวงวิจารณ์ เห็นไหมครับ พ่อมหาเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่า ถ้าเราเห็นเป็นลักษณะแค่นี้ เราจะเพิ่งด่วนตัดสินใจว่า ไม่แท้ เลียนแบบ ผิดทางออกทะเล อย่าเพิ่งตัดสินใจด่วนกล่าวเช่นนั้นนะเพื่อนๆซึ่งประเด็นนี้พ่อใหญ่มหาได้กล่าวมามากมายในคลิปช่องมหาส่องพระบ้านนี่แหละ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ลองเข้าไปเซิร์ชดูนะ ความแตกต่างข้อคิดเห็น ได้กล่าวไว้หมดแล้วทีนี้เรา มองกันแบบ องค์ความรู้แบบใจเที่ยงธรรมนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย จะเอาไปอบไปทอดไปแช่ไปเวฟไปหมักมาเนี่ยยังไงมันก็มองออก ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆมีความรู้นะเพื่อนๆนี่ไม่ใช่กินหญ้ามานะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยที่มองดูคลิปพ่อใหญ่มหานี่เพื่อนๆกินข้าว แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยประสบการณ์มาเยอะอ่านหนังสือมาเยอะผ่านตำรามามากมายผู้คนก็ขนานับไม่ถ้วน พ่อใหญ่มหาเชื่อแค่นั้น นะ มันมีเหตุของมันนะเพื่อนๆ การที่พระสมเด็จจะมาอยู่กับใครสักคนเนี่ยมีเหตุ หรือใครสักคนมีความรู้ความเชี่ยวชาญมีจิตใจที่เที่ยงธรรมก็มีเหตุ นะมีเหตุ ดังนั้นเมื่อมีเหตุแล้วผลจึงเกิดผลก็คือนี่แหละ ที่เพื่อนๆได้จับได้สัมผัสได้มีองค์ประจำกายนี่แหละเรียกว่าผลของมัน นะ เหตุก็คือมีองค์ความรู้ผลก็คือได้แล้วเนี่ยได้แล้ว ได้พระสมเด็จตามเหตุที่เกิดขึ้นแล้วตามความรู้ที่ท่านมีแล้วนี่ท่านสะสมมาแล้วนะ ดังนั้นเนี่ย ทำใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตนี่ตัดเหตุและความดับแห่งเหตุนั้น นะเพื่อนๆอันนี้สำคัญนะ คาถาเนี่ยเพื่อนๆเยธัมมาเหตุบัพพวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจะนิโรโธจะเอวังวาทีมหาสมโนเนี่ย สมัยก่อนพระอัตชิเดินบิณฑบาตแถวกรุงราชคฤห์พระสารีบุตรนะ แต่ก่อนยังเป็นปริพาชกผู้ปฏิบัติธรรมอยู่เนี่ย ไปเจอเนี่ยพระอัตชิท่านก็ยังไม่แน่ใจว่าท่านสารีบุตรเนี่ยเป็นนักบวชจากลัทธิใดกันแน่ก็ไม่กล้ากล่าวคำลึกซึ้งหรอก ก็เลยบอกแค่นี้แหละบอกว่า พระตถาคต เราบอกอย่างนี้แหละนะเราก็เพิ่งบวชมาไม่นานเราไม่มีองค์ธรรมที่ลึกซึ้งพอแต่เราจำได้ว่าพระตถาคตบอกว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุ นะ ธรรมใดเกิดแต่เหตุมันก็ต้องมีการดับแห่งเหตุนั้นพระตถาคตกล่าวแบบนี้แหละถ้าท่านอยากฟังลึกซึ้งมากกว่านี้ท่านก็ไปหาเอาพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่เวฬุวัน ใกล้เมืองราชคฤห์ท่านว่าอย่างนั้นนะ พระสารีบุตร พระมหาโมคคัลลานะจึง พากันมาพบพระพุทธเจ้าที่ เวฬุวันเพื่อนๆเข้าใจว่าตอนนั้นนะ ท่านอัตชิท่านเดินทางมาจากสาวัตถีท่านจะมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เวฬุวันท่านเดินบิณฑบาตแถวนาลันทาบ้านเกิดของท่านสารีบุตร ไปเจอเข้าพอดีนะ นี่คือที่มาแม้กระนั้นนะเพื่อนๆคาถาเนี่ย สีเทพที่เป็นมรดกโลกอุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์ของไทย ล่าสุดเนี่ย ก็ยังไปเจอคำจารึกนะในแผ่นหิน ที่ ภูเขา ถมอลักในถ้ำ แล้วก็แผ่นดินใน เมืองสีเทพเอง ก็ยังจารึกไว้เลย ว่า ธรรมได้เกิดแต่เหตุ พระตถาคตกล่าวถึงเหตุนั้นแล้วก็การดับไปแห่ง ธรรมนั้น ดังนั้นคาถาเนี่ยมันใช้ได้นะเหตุผลเนี้ย พระพุทธเจ้าเราท่านไม่พูดเยอะหรอกเพื่อนๆเหมือนท่าน ไปเจอยะสะนี่แหละยะสะบอกว่า โอ้โลกนี้มันวุ่นวาย วุ่นวายหนอขัดข้องหนอ พระตถาคตเราท่านพูดคำเดียวว่าที่นี่นะไม่ขัดข้องที่นี่ไม่วุ่นวาย จบเลยเนี่ย คนที่จะรู้ฟังแค่นี้ก็รู้แล้วว่าหมายถึงอะไรคือมันไม่วุ่นวายที่เนี่ย มันไม่ขัดข้องนะที่เนี้ย ถ้าอยากรู้ก็มาเราจะบอก แบบนี้แหละเพื่อนๆเหมือนเราเจอพระสมเด็จเนี่ยนะ เรา เมื่อเรารู้แหล่งที่มาเนี่ย พ่อให้เรามาเนี่ยอยู่กับเราเนี่ยไม่ต่ำกว่า10 กว่าปีอ่ะแล้วอยู่กับพ่ออีกพ่อก็ได้มาจากปู่อีก อย่างเงี้ยเคสอย่างเงี้ย พ่อใหญ่มหาบอกไปแล้วโอ้ฟังแล้วแบบ ชื่นใจในความหมายของสมาชิกท่านนี้ท่านกล่าวมา คือ รู้สึกว่าจะเป็น ผู้หญิงด้วยนะคำลงท้ายด้วยค่ะเนี่ย พระสมเด็จเนี่ยไม่ว่าผิวจะเรียบตึงหรือไม่เรียบตึงนะถ้าท่านมีที่มาเนี่ยชัดเจน แล้วก็ท่านดูเนื้อพระเนี่ยมันใช่ จบแล้วจบแล้วคือไม่ต้องไปให้ใครดูแล้ว ท่านก็หาข้อมูลเพิ่มเติมเองนะ หาข้อมูลเพิ่มเติมเองแล้วก็รักษาไว้ให้ดีนะ เหมือนเคสหลวงพ่อเงินที่หลวงพ่อเงินท่านสร้างรุ่นจอบใหญ่จัมโบ้เนี่ย รุ่นหนึ่งบางคลานเนี่ย นะ เรารู้ที่มาชัดเจนแล้วก็มาบวกกับประวัติศาสตร์ก็กล่าวไว้อย่างชัดเจนเนี่ย จบแล้วไม่ต้องมาให้ใครดูให้แท้แน่นอนนะอย่างพ่อยมหาให้ดูเปรียบเทียบสององค์เนี่ยเห็นไหมครับนี่คือด้านหน้านะ ด้านหน้าเอามาดูด้านหลังเนี่ยดูด้านหลัง เห็นไหมครับดูด้านหลัง ด้านหลังนี้ไม่มีแตกนะเพื่อนๆ ก็แปลกดีนะด้านหน้าแตกลายสังโลกด้านหลังก็ปกติธรรมดานี่ แต่ว่าองค์ของหลวงวิจารณ์เนี่ย ขอบข้างท่านจะปริออกมาอย่างเงี้ยเพื่อนๆของแท้ปริออกมาเห็นไหมเพื่อนๆนี่ปริออกมานะ ด้านข้าง เนี่ยนี่คือเม็ดแดงนะ เม็ดแดงเศษอิฐผสมก่อกำแพงนะเพื่อนๆนี่เม็ดแดง เห็นไหมครับนี่เม็ดแดง เนี่ยขอบข้างปริแยกนะ ส่วนของ องค์หลวงศิษย์ขอบข้างท่านก็จะปกติ แต่ว่าเนื้อนี่ฉ่ำเลยเพื่อนๆดูเนื้อสิครับเนื้อฉ่ำเลย เนื้อนี่ฉ่ำนวลเนี่ย องค์นี้ เป็นเหมือนกับ เป็นลักดำลักน้ำเกี้ยงนะ ติดในเนื้อพระเลยนะไม่มีหลุดนะ ผ่านการล้างมาเหมือนกับองค์ของหลวง วิจารณ์นี่เห็นไหมครับผ่านการล้างมา รอยปูไตรอยหนอนด้นเนี่ยดูขอบข้างปีออกมา เพื่อนๆเห็นไหมครับ รอยยุบรอยแยกพอประมาณรอยแตก เนี่ยบางท่านก็เรียกว่าผิวดวงจันทร์นี่แหละครับผิวดวงจันทร์ เพื่อนๆดูผิวของ องค์หลวงสิทธิ์เป็นไงครับเหมือนกันเนี่ยพระแท้ นะ ลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่ไม่แตกต่างกันเลย เนี่ยเรียกว่าเป็นคู่แฝดเลยนะ เนี่ยเป็นคู่แฝดแห่ง องค์ ชามสังคโลกนะเห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ รอยปูไต่รอยหนอนด้น งดงามและชัดเจนนะครับ เนี่ย เราจะเห็นเป็นลักษณะ รอยปริออกมา งดงาม นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดู ใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ ดูผิวพรรณดูวรรณะท่านนะครับ อันนี้ชัดเจนเลยนะครับ นี่คือพระอุระเห็นไหมครับ ดูใกล้ๆขององค์ของหลวงวิจารณ์บ้างนะครับ พระอุระเป็นไง นี่เห็นไหมครับ นี่แหละคือพระแท้ดูเม็ดแดงเม็ดดำสิครับ ดูพระอุระท่าน นี่คือพระอุระ ของหลวง วิจารณ์ดูพระพักตร์ของหลวงวิจารณ์บ้างนี่เห็นไหมครับ นี่ดูพระอุระมาดูพระพักตร์ แล้วก็ดูพระอุระขององค์หลวงศิษย์แล้วมาดูพระพักตร์ ขององค์หลวงศิษย์บ้างเห็นไหมครับเนี่ย เป็นแบบนี้นะ สวยงามทั้งสององค์นะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้เห็นนะตามคำ เรียกร้อง ของคู่แฝดแห่ง การแตกลายสังคโลกนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ